สวัสดีครับ วันนี้บริษัทรับสร้างสระว่ายน้ำเจ้าที่ยืน1ในประเทศไทยครับ ได้พาทุกคนมาส่งมอบงานที่สงขลานะครับ ผมเป็นอีกสระหนึ่งนะครับ ที่ออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ผมบ้านคุณพุทธรักษานะครับ ลูกค้าที่น่ารักของเรานะครับ ผม สระนี้ก็จะอยู่ที่ขนาดสระ7เมตร40คูณ2เมตร90ด้วยกันนะครับ ผมปูด้วยหินธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ก็จะมีหัวจากุซชี่นะครับ อีกแล้วนะครับ ผม3หัวนะครับ ผมก็จะออกมาแรงๆประมาณนี้นะครับ ผมนั่งนวดผ่อนคลายนะครับ หลังจากว่ายน้ำมาเหนื่อยๆนะครับ ผมสระนี้ก็จะออกแบบสระเป็นยาวๆหน่อยนะครับ ผมก็จะให้ทุกคนว่ายน้ำได้สะดวกออกกำลังกายได้ดีนะครับ ผม นี่ก็จะเป็นสระ ระบบ skimmer นะครับ ผม ตัวนี้นะครับ ถ้าหากท่านใดสนใจ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะครับ ผมที่ม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ